กูก็ไม่ได้ว่าอะไรคนมันเล่นเวรเนาะ
กูจะบอกให้ต่อให้พวกมึงไม่หยิบเวนอะแต่ถ้ามึงเห็นคนใกล้ตายมึงก็แฟดเข้าไปยิงอยู่ดีมึงก็ไม่ต่างจากเวนหรอก
แต่เวนอะไม่ต้องใกล้ตายก็แฟดยิงได้
อ้าวศึกศักดิ์ศรี
กาเลน versus กาเลน
skin เดียวกันด้วย
แล้วกูจะวิ่งเข้าตัวอะไรได้วะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ่ออาลี
ดูมันไม่เหมือน
แต่การ
พุ่งเอาพุ่งเอา
ไม่ได้สักตัว
การเล่นกูมันระยะยาวกว่า
จินเนี่ยจินนะ ช่วยทำให้จิน
เฮ้ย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 
เฮ้ยอีกแล้วนะ
เอาดิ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 
แถมด้วยเนี่ย
โอเค
เหี้ย
อะไรครับเนี่ย
โอเค
อาลีบอก
ตอนแรกตอนแรกมันเดินมาพร้อมมัน
กูยังไม่ เลย
มันมาพร้อมแมวอะตอนแรกหรือมาตัวเดียว
เอาตัวเดียว
แมวคือเมื่อเกาะใช่ไหม
เดินมา เลย ใช่
ก็คือมันเดินอะไรของมันวะไอ้เหี้ยอย่างกับโยนเกม
เดินมา ชิวๆอ่ะ
เดินมาคนเดียวอ่ะ
เขาอยากมาปักหวาดหน้าไก่ไงดูว่ามันเดินไปไหน แต่ก็ไม่ใช่ป่าวะ
เอา
แล้วดูมันทำไมเดินอย่างนั้นวะเมื่อกี้
เอาเอา
นั่นดิ
เขาพูดเหมือนกันอะ
รอกูสองก่อน
เฮ้ยนอตตี้แจกมานาฟรีนี่หว่า
โอ้ยแต่กูก็ได้ตังค์นะก็ไม่ได้ฟรีเท่าไหร่
เฮีย
แต่เขาก็ได้ด้วยแหละ
เอาอะ
บ้าน่ะ
ก็บอกแล้ว
<laughs>
เสร็จรัดเอาไว้ work อะ
ชวการแจกมานาฟรีนี่ว่า
แต่ตามหลักตามหลัก Conqueror ต้องชนะดิวะไอ้เหี้ย
กูกูกูไม่ได้เลยเลยไอ้เฮีย
ต่อไม่โง่ไอ้เหี้ยไม่วิ่งเข้ามาแทงป้อมสองรอบไปสัตว์
เอาไอ้เหี้ยนั่นไง
โอเคไอ้เหี้ย
โอ้โห ตายเถอะ
ก็ไม่โง่อ่ะจริงปะล่ะ ไม่ได้ได้ไง
อีกว่ากูว่ามันสู้ได้ได้ไงวะไอ้เหี้ยรีบมาเร็ว
เฮ้ยกูไม่ได้เอารองเท้ามานะ ไปไหนแล้ววะ พี่กูไม่ถึงวะ
กูมีสโลว์
มันเบาจัง
นั่นดิเอ้ยเฮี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 ยโอ้โหกดคิว
มึงเอาไปเลยก็ได้นะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูจะตีช่วยมึงทีนึงอ่ะ
ไปเลยก็ได้
sorry sorry
เดี๋ยว
หวงแฟดแฟดจังหวะสอง
เจ๊
เฮ้ยกูตั้งใจจะตีมึงนะเว้ยกูขอโทษขอโทษ
ไม่ห่วงเท่าไหร่ไม่ห่วงเท่าไหร่
จังหวะสอ
จริงๆ
ง
เหี้ยนี่แม่งชอบร้านคนอื่น
กูขอโทษเมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่ห่วงเท่าไหร่
ก็บอกจะไม่ตีแล้วกูก็เลยรอจังหวะแม่งก็ตีไอ้สัส
ก็กูรอมึงกูรอมึงไอ้นี่ไงกูรอมึง cancel อ่ะกูก็เลยจะตีให้แต่มึงก็ตีกูมันพอดี สัตว์เลย
นอกจากตีเขาแล้วตีกันเองด้วย
ก็กูบอกบอกวัวไปเลย ไอ้เหี้ย
ใจ ใจตรงกันนี่ไง
ใจไม่ตรงกลัวตีเลยมึงอะไม่หยุดตี
กูแคนก็กู cancel ทีทีแล้ว
แต่กูอะ เห็นคนน่าสงสารอยู่คนหนึ่งที่แบบเชื่อมโซ่จะเดินไล่เขาแล้วก็ไปโดนหัวใจอัดหน้า
ไปกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้ เดินกลับเลนยังแบบว่าไปดูเลนคนอื่นเขาบวกกันด้วยอ่ะ
นี่
เฮียได้ไปสองตัว คือคีมาได้ไปสองตัวเป็นไง
ใช่
โล
แต่หัวมึงไม่แตกปานกูขาเต็มตัว
ตี้ฟาร์มเลยก็ได้นะกูยืนดูดเวลใช่
ไม่
ไอ้เหี้ยมัน
เพราะว่า
สัตว์กูกูไม่แย่งเพื่อนฟาร์ม
ไอสัตว์มันเสียเวลนะตี้ฟาร์มไปเฮ้ย
เป็ดรัดเราสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
มึงมึงต้องแบบต้องพร้อมฟาร์มอ่ะกูถึงแย่งฟาร์มอ่ะเออมันจะแม่นหน่อย
เฮียอะไรนะครับเนี่ย
เฮ้ยการเลนอ่ะมันน่ามากเลยนะ
ร่างหายฮะ
มาดิมา
ไอ้แค่
เฮ้ย
ตัดคีเหมือนกันเลยอะ
คิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะเดินอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้แค่ ซิงค์วะเนี่ยอันนี้ซิงค์วะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
สมสมควรแล้วแหละสมควรแล้วแหละที่คนคนเลิกแล้วบวกไอ้โดนต้นเกมแล้วแพ้ไอ้เหี้ยสมควรแล้วแหละ
มันน่ามากเลยเว้ย โอเค
จะเอาไอ้นั่นดีไหมวะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอาลีอาลีอาลี
อันอันนี้หนักกว่าเกมแล้ว
โอ้ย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 โนตีแล้วไม่ได้ขอบคุณ
ทำไมอ่ะทำไม
เฮ้ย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  เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องแฟดไอ้ยอย่างนี้ก็ต้องอติหนีสิอย่างเงี้ย
เอออันตีหนีวะ โอ้เจ็บเจ็บ
เราโดนล้อมันได้เพื่อน
แต่มันจะไปตัดคลิปเหมือนเดิมเว้ยไอ้เหี้ยสภาพ
แต่เราต้องแหวกเขา
ปากแก
มึงรวยหวาดเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสักทาง
เฮ้ยเฮ้ย
แตก
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเรา
โอ้เนี่ย
อ้าวเฮ้ยอ้าว
เอา
เนี่ย
ลาด
เอา
เออ
อะไรวะเนี่ย
อ่ะและไอโอลาฟไม่ตาย
ไอ้ลาดมาตายแล้วไอ้
ตาย
ไม่ใช่โอลาฟชื่ออะไร
เหี้ย
ตายไปแล้ว
นะเกม
ไม่ตายแม่มึงไงไอ้เหี้ย
พูดผิดพูดผิด
ไอ้ไอ้โอลาฟอะมองขี้ไปแล้ว
แม่งกูอยู่ข้างในนู้น
จินเสียฮิว กูจะปกป้องมึงเอง
น็อตมึงตายอะดิปกป้องกูมึงก็ตายอะดิ หรือว่า
นี่บังให้ด้วย
มันมีอันตินะเพื่อนระวัง เอาวะ
เอาเป็นว่ามึงไม่ตายถ้ากูไม่ตายอ่ะสันแต่
อือหือ
เอา
ถ้ากูตายนี่อีกเรื่องนะถ้ากูตายนี่น่าจะไปด้วยกันนะ
เอาเป็น เราเราต่างไม่ตายว่ะ
เนี่ยกลายเป็นขนมแล้วเหรอพี่
เออแล้วมึงสู้ไม่ได้ได้ไง
ไอสัตว์กูไม่ได้กลับไปเอาของไอ้เหี้ย
โอ้ย
สันกูอยากแฟด
เหี้ยละ
มามาไปไหมไปไหม
เฮ้ย นัตตี้เอาจริงอ่ะ
ไม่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 เอา
เขามีเลนนะเว้ย
ไอ้เชี่ยแต่มึงแต่มึงมีความตายรอมึงอยู่ไอ้น้อง
อาลีหาย
แม่งสองชาร์จแล้วด้วยนะต้องรอชาร์จที่สองก่อนค่อยแฟด
การเล่นเทแล้วนะ
เขามานานหมดเลย
เฮ้ย ทำอะไรเกฟ
โอ้ย เอ้ยเฮียมาจากไหนเนี่ย
อุ้ย เฮียแบบข่าวจริง
เดี๋ยวนะแล้วอาลีมันหายไปตั้งนานแล้วเอาไปตาย
ไม่ตายดิโอ้ตายเว้ย
ไอ้น็อตแม่งสู้ไอ้นั่นไม่ได้ปะสู้ไอ้
ฮะ
ยูมิไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวให้ชิ่งอ่ะ
ชิงกับตัวเองนี่แหละเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ยู
ยิงกับตัวเองก็ได้
แล้วเมื่อกี้ยูมิแม่งออกมาให้ชิงด้วย
เลนล่างขึ้นไปแล้วนะระวังนะจิน
เอ็ม
ค่อนข้างที่จะแรง
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดสองสองล่าง
ไอ้เหี้ยทำไมกู
ไอพีก็คอนหลอดเหมือนกันนะเฮีย
ดีมาก
มันทำไมกูใบ้มันไม่ได้อ่ะ
โอ้โอลาฟอะเลือดยิ่งน้อยยิ่งเก่ง
อุ้ย โอ้โห
เกือบละ
มันทำไมกูใบ้มันไม่ได้อ่ะ
โอลาฟเลือดยิ่งน้อยยิ่งเก่งใช่ไหม
งงมากเลย แล้วว่าอะไรคือคือมันทำไมมันได้ใบ้ก่อนกู
ฮะ
แล้วสับก่อนมึงไง
อัพนำหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่า มึงหมายถึงว่าอะไรคือกดวิ่งเข้าไปพร้อมกันเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แล้วมัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันมันได้มันมันมันได้ใบ้แต่กูไม่ได้ใบ้
เฮ้ยเราอะ คือตอนตอนนั้นที่บอกให้ฟาร์มอะเราเราก็ไม่ฟาร์มอะเราก็ยื้ออะที่ที่ที่อย่างเงี้ยเรากินหมดเลยนะเราอะ
อันหนึ่ง
เฮ้ยเราอะ
โดนตั้งแต่เม็ดแรกเลยไอ้สัตว์
อันหนึ่ง อาลีก็หายเพื่อน
ไม่ไม่เก็บไม่ได้สิทธิ์ไง
แหม
เจ้าอะเจมส์ อย่าเลยกูว่า
เนี่ยไอ้เหี้ยมันได้ใบ้อะแต่กูไม่ได้ใบ้อะ
เกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็น support เลนกลางไปแล้ว
ทำทำไมกูทำไมมันได้ใบ้
ใครอ่ะ
เปล่าเปล่าการ์ตูนเรื่องใหม่
อ๋ออ๋อ
แนวต่างโลกที่เขาจะเข้าเดือนนี้ไง
อีกแล้วอ่ะต่างโลกแล้วอ่ะ
เกิดเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็น support เลนกลางไปแล้ว
จริงมันเงี้ยนจังอ่ะ
ที่มึงได้สองคิวมึงต้องมาขโมยไก่กูอีกเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ไปขโมยกู
มัน
ฮะ
มันใบ้มันมันได้ใบ้ก่อนกูอะแล้วกูสู้มันไม่ได้
อันนี้ไม่น่าใช่เหตุผล
ไม่ใช่เหตุผล
เฮ้ยจริงๆมันพอพอพอเสร็จแล้วกูพอเสร็จแล้วกูปั่นไม่ได้ไงบ้านเนี่ยเห็นปะ มันมันใบ้นาน
ไม่เห็นนะเขาก็ไม่ได้ปั่นปะ
มันใบ้นานกว่ากู
ก็เหมือนต้องเป็น stat อะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่ะ
มันใบ้นานกว่ากูอ่ะกูสู้มันไม่ได้เลย เหตุผลแค่นั้นแหละ
แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่เหตุผลเลยไอ้เหี้ย
เพราะกูจมมาขอหน่อยละกัน
เวละ
จะจนได้ไงมึงสองคิวนะลืมนะอย่าลืมนะ
เก็บ เก็บเก็บ
ฮิว คือ ต้องการฮิวจริงๆเหรอ
ไอพีเกไอกาเลนนะนะ
ไม่ต้องแหละ
ผมผมจะบอกอะไรให้ผมจะบอกอะไรให้ทุกคนผมผมจะบอกอะไรให้ทุกคน
พีพีกาเลน
ไม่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 
ผมผมมีเรื่องจะบอกทุกคน
ไม่น่ามีไม่น่ามี
ไอไอ้น็อตมันเป็นธานอสมันปรับสมดุลให้กับจักรวาลอยู่
บอลลอน
โอ้ยเฮีย เฮียนี่เป็นใจเด็ดตลอดเลยไอ้สัตว์
เกือบแตกแล้วเรา
อยากใจเด็ดมั้งจัง
เฮ้ยมึงจะแรงเกินไปแล้ว
ตันอย่าเพิ่ง โอเค เมื่อกี้มึงเดินหนีกู
ไอ้น็อตมันบังให้กูอยู่เมื่อกี้ไอ้เคียกูถอยด้วยเดี๋ยวมีเกมมา เอ้ยเอ้ยไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
อะไรนะ
เอานี้ให้เลยกัน
เก็บอยู่กูใช่
มึงก็มาดิยูมิมึงก็มาดิอยากได้มึงก็เข้ามาสิ
กูทิ้งป้อมนะ
เออทิ้งเลย
ไอดีจะเป็นธานอสคู่กับกูแล้ว
เฮ้ย ระวังอาลี
เอ้ยตัวเฮียอะไรน่ะตัวเฮียอะไรน่ะ
อาลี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 
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้พีกลับบ้านไปแล้วด้วยไอ้ดอนทำยังไงเราจะทำยังไง
มึงไม่อยากเป็นธานอสเหรอ
กูไม่ชอบธานอส
เวรแล้วเกือบ
กูชอบคนคางแหลมกูไม่ชอบคนคางทุ้ม ตายตายตาย ไอ้
ไม่ตาย
ตายไอ้
อุ้ยโลสวย
แม่
เอาหน้าถ้าเกิดได้มันก็เท่ไงพอไม่ได้มันก็เลยดูโง่ไงนะ
นี่ไงไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่ไงไอ้เหี้ย
อือหืออือหือ เก็บหมดเพื่อนกู
ต้องต้องหาวิธีจัดการกับจินแล้วล่ะตอนเนี้ย เฮ้ยคน where is the hell where is the hell
เอาได้ไหม
เอาเลยพี่เอาเลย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 
เทเลสิบวิ
เอาไป
ให้กูเทลงไปไหมหรือไม่ต้อง
ต้องออกต้องออกตัดคิวจริงๆอ่ะ ไม่งั้นแบบ
การเล่นน่ะ ไปเถอะ
ฮะกันจะอยู่ไหน
เจ็บ
ต้องเราต้อง
เฮ้ยพี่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 กูอยากได้ assist อะไปเลยไปไป กูกูรอให้กูรอให้กูรอให้มันจะคิดว่ากูอยู่คนเดียว ไม่มีใคร เหงาและเดียวดาย
วาดได้ไหม
เขาไม่ได้อยู่คนเดียว
ตามไม่ทัน
โดนได้ไง มึงพุ่งได้กี่ทีเนี่ยไอ้ส้นตีน
สาม
สาม
ระวังกลาง
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้หัวแบะหรือเปล่า
บึ้ม
น็อตเอ้ย
โอ้ยโอ้ยทำไม
ไม่ไม่ชิ
ทำไมอันนี้มันเจ็บจังอ่ะ อ้าว
แม่ง
โอ้ยเหี้ยทำไมเป็นงั้นนะ
ไอ้ตรงนั้นเล่นกันไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเลล่าจะแตกแล้วเลล่าจะแตกแล้ว
โอ้โห แล้วเหลืออยู่ครึ่งหลอด
เฮ้ยเล่นเล่นกันไปก่อนเล่นกันไปก่อนกูรู้พวกมึงทำได้ น่าดันไวดันไวกูมีเอเซนต์นะเว้ย
นี่กระโดดไปแล้วด้วยแบบนี้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ assist ด้วยโอ้ยเออ
ไอ้ฮีไปตั้งนานแอซิดก็ไม่ได้
ตานี้มึงดูพูดมากจังวะ
เฮ้ยรีบๆมาเดี๋ยวกูล่อให้เนี่ย
มาหมด
มันมันมันไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันไปแล้วนะ
มานาหมด
ตรงนี้ตรงนี้
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
นี่นี่นี่ สโลว์ได้ไหม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ถ้าการเล่นไม่ได้คิวก็คือศูนย์หกเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวกูลงไปกันล่างให้
ไปแล้ว
เอ่อเดี๋ยวล่างหายไปแล้วครับอันอันนี้อันนี้หายไปแล้วครับ มังกรสิบวิเฮ้ยพี่ไปเอามังกรดี
แป๊บนึงขอเลสก่อน
เฮ้ยเป็นป่าภาษาอะไรเนี่ย ไหวไหวหรือเปล่าเราอะเราไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไปผมจะของกู
ไอ้เหี้ยซันมึง
ไอ้เฮียนี่แม่งกัญชาแน่ๆอาการอย่างนี้
มังกรเกิดไม่ยอมตีอะ
อุ้ย
มึงดีจังวะซันตอนเนี้ย
ไป โยมมึงลงมาด้วย
โอเค
อ่ะแล้วทำไมได้ได้ไอ้นั่นได้ไงอยู่เมียมันออกมารับพี่จินนะ
ไม่บอก
มันอยู่ดีมันก็ออกมาตีมันมันก็ตายห่า
เออ กูไม่อยากรู้ก็ได้สัตว์
ทันได้ปะเอาเลยไอ้เฮีย
ได้ดิ ไอพีระวังไอพีระวัง
อ้ว
โอ้ยชิ
ไอ้โดมจะหนีไปไหน
ก็กูจะเข้าทางนี้แล้วมึงตายก่อนเพื่อน
ไม่ ไอ้เจ้ากูตายไม่เป็นไรแต่เจ้าซันเมื่อกี้
ก็กูเดินเข้าไปแล้วมึงกูไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนี่เหี้ยขอร้อง
ไม่เมื่อกี้ทางเนี้ยถ้ามึงเดินมาตรงอ่ะไอ้กว่าอยู่ดีมึงก็อ้อมวืด
ก็ก็มึงตายแล้วไงกูเลยหนี
น่าน่าน่า
ยังไม่
หน้าเอาหน้าไอ้น็อตตายไปหกตัวเองไอ้น็อตตายไปหกตัวเอง
ไอ้ซันไม่ได้เป็นคนด่า
ไอ้
อุ้ย
หัวได้ หรือเปล่าครับ
ได้ดิ
เอ้า
มันจะไม่ได้ได้ยังไง อ้าวไอ้สัตว์มึงไปตายอยู่ตรงไหนเนี่ย
ชิคาเลนมันเล่นเป็นไหมเนี่ย
ให้กูไปช่วยไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันออกฮอลเบรกมาด้วยเว้ยตอนเนี้ย
ไอ้เฮียมึง เหลี่ยมหนักนะ
ต้องไปกัน
คอเลสเตอรอลปุ้ง
แตกก็ได้เฮียไม่ทัน
รัด เฮ้ยเอาตังค์ให้กูสักหน่อยก็ไม่ได้อะเนาะ
มารับรับรับแล้ววะ
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพื่อนกันจริงวะเนี่ย
ไม่จริง
ไอ้สัตว์เอ้ยอ่ะมันจะจู้ข้างไหน
เพราะว่าเป็นเพื่อนไม่จริง ตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อ หากเธอรู้
มึงไปยิงไปกระท่อมมอซันคืนเนี้ย
อะไรมันร้องยังไงวะเพลงพุทธิเคสสเกตสมัยก่อนกูโคตรชอบเลย เล่นใครนะพี่ขออีกทีดิ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยพี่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 
ไม่กู เฮ้ย
สนใจเปล่าสนใจเปล่าสนใจ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอยาก
ไป
เปล่าสนใจ
อยากได้
แล้ว
เปล่า
ซิดอยากได้ซิด
ไปแล้ว
ไป
อยากได้ซิดอยากได้ซิด
ไม่โดน
มากนะคน
จอดเหี้ยข้าวไม่ได้แล้ว
ไป ไป ไปมันไปมัน
<laughs> ครบครบแล้วมันครบแล้วมันครบแล้ว
เอามันเอามัน
เอาแล้ว
สวย
ขอบคุณเขาตีวารอนตายแล้ว
นี่มันเขามีนั่นอยู่ตรงนั้นหวาดไม่รู้ใครตีไปยัง
ยังไม่ไม่ตีมั้ง
ตีไปแล้วมันเป็นหวาดหวาดหวาดที่
ไม่หมายถึงหมายถึงหมายถึง
ส่องไกล
หมายถึงบารอนอะมึงไม่ได้ตีเขา
เรารีบเรารีบตีป้อมกลางเร็วเขาจะตีบาลอนแตกอันนี้
ไม่ได้ตี
เฮ้ยน็อตมึงไม่
เป็นไปได้นะกูดูเงียบ
มึงไม่เชื่อล่ะมึงไม่เชื่อกูอย่างนั้นอ่ะ
มันนอกระยะซัน
เนี่ยกูอยู่ตรงป้อมกลางแล้วกูเห็นบาลอน
ตีจริงว่ะเฮีย
ถ้ามันเป็นไปได้เว้ยเพราะมันเงียบแปลกมากเลยเขาคนมาการกลางนานแล้วเว้ยถ้าเขาไม่ได้เอา
อย่าอย่าเรียกว่าเป็นไปได้เว้ยมันเป็นไม่เป็นนะแปลก
เฮ้ยเฮ้ยกาเลนเฮ้ย
หายทั้งแมปขนาดนี้
เฮียนี่แม่งเล่นโคตรโง่เลยสัตว์
มันเล่นกวนตีนนะเด็
ไม่วิ่งไหวอย่างวะเฮีย
ดูถูกพลังโลกขามา
เฮ้ยมันไม่รูนี้ก็รูนี้สักรู ชอบรูไหนรูซ้ายรูขวา
วิ่งออกไปแล้วมั้ง
กลับบ้านแล้วเฮียทีพีแล้วมันนี่ไงเพื่อน
ไอ้น็อตแตก
มึงอยู่หลังกูสิ แม่ ยืน
เฮียเนี่ยเอาไม่ได้แล้วไอ้น็อตแม่งเลื่อนเหลือครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
ได้ได้
กูกูช่วยเขาตีกูช่วยเขาตี อ่ะเขาไม่ตีนี่หว่าเฮียแล้วตีโดนด้วย
ยัดแม่กูไม่มีกันเวทกูไม่มีกันเวทกูไม่มีกันเวท
โอ้สวยละ
เขาจ่ายของไปเยอะอยู่อ่ะ น่าจะได้ เออ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกับกูโอ้โห
โอ้แตก
โอ้
ทำไมจินมันเกิดวะ
ได้ไหมล่ะเพื่อน
เออหน้ามัน มันมันเกิดเองมันตาม
แม่ง
เออมันเกิดเองมันเกิดเอง
ธรรมชาติ มันตาม มันตามธรรมชาตินะน็อตนะ
ใช่ไหม มันเกิดเอง
เนี่ย
กูว่าเราต้องเลิกพยายามกับไอ้เชี่ยไอ้ชื่อ
มี
ได้เลย
อะไรวะอารีแล้วอะ ตามจับไม่ได้เลย
เอออารีปล่อยไปเถอะกูว่ากูก็ตามไม่ทันแล้วกูว่ากูเอาลิงก์มาไปใช้กับตัวอื่น
เอ้ยแต่ส สกอร์ฝั่งเรามันก็ไม่ได้ขี้ๆนะ
ไอ้เหี้ยทำไม skill สามมัน cooldown ไวกว่ากูอ่ะ
โน้ต โน้ต
เฮ้ย ไม่ไม่ทำไม skill สาม cooldown ไวกว่ากู อันนี้ไม่ถูกต้องทำไม skill สาม cooldown ไวกว่ากู
ไอ้เหี้ยจินมาจินมาจินมาระวัง ไอพีคนเดียวนะนะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
มาตาม ตามทันแล้วมันแรง
ทำไม skill สาม cooldown ไวกว่ากูอะ What the fuck
เอ้ยเอ้ยเก็บ
ไอ้เหี้ยใครจะตามทันวะไอ้เหี้ย
ขึ้นมา แล้ว
กูเทมาแล้วกูเทมาแล้ว
แม่งคือแบบไอ้ไอ้ยูมิคนเนี้ยแบบไอ้จินยูมิสองคนนั้นแม่งแบบอย่างกับจินยูมิ ยู อาร์ เอฟ เลยอะ
ผมไม่ไหววะเหี้ย กูโดนพลังเวทแรงมาก
โอ้ โอ้
ไม่ไหววะ
โอ้
โดนยิงสองหลอดกูตายเอ้ยสองทีครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
โอ้ยจินไม่ทันน่ะ
แต่ก็ตามไม่ทันไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งเข้าไม่วิ่งกว่ากูอีก
คือ ประเด็นเลยนะคือคือกูเป็นกูเป็นเอสเรียวไง
ไอ้สตี
ถ้าเป็นเวนใช่ไหม
คือคือกู skill ไม่โดนเนี่ย
เรา งงอ่ะ
คือคือมันไม่ใช่แล้วก็ skill shot ไม่โดนอ่ะ
แหมถ้าเป็นเวนที่แบบคลิกล็อกหัว
เออก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยระยะขนาดนี้เป็นเวนมันก็เข้าไปยิงไม่ถึงหรอก
ใครใครมันแจกจินวะ
ไม่ใช่กูไม่น่าใช่กูนะ
เหรอ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
แปดตัวนี้แจกตัวอะไร
การเรียนสองอ่ะเออแน่ๆ น่าจะใช่มั้ง
<laughs>
ได้เหรอ
แต่เมื่อกี้ไอ้โดนสู้กันในฝั่งหนูไม่ได้กูเห็น
ไอสัตว์มันไอ้นั่นน่ะมัน skill สาม cooldown ไวกว่ากูอ่ะไอ้
ไอ้
เออ
เหี้ย
ลด cooldown เขาเยอะกว่ามึง
cooldown แบบไวจริง คุยตัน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 
เอ้ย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 
เหี้ยอย่างเจ็บ
มันก็ต้องมีกันบ้างอะโธ่ balance ไม่ละอันนี้ไม่ balance ละอันนี้เริ่มเริ่มเบ้ละ
จมแล้วตอนนี้จมแล้ว <laughs> ไม่ใช่ balance แล้ว
มึงเคยได้ยินสถานการณ์สร้างวีรบุรุษปะ
กูเคยได้ยินแต่มึงจะตาย
ไม่ใช่กูอ่ะ
แต่รู้เลยไหมกูได้ assist นะ Baron อะแล้วกูก็จะไปเพิ่มเข้าสู่ Eternal ของกู
มาช่วยพวกกูช่วยกูก่อนได้ไหมตอนนี้ ผมว่ากันก็ได้
เออกูว่ากูว่ากูต้องกันบนว่ะเพื่อน
กูมันมา
เอาไงให้กูช่วยไหม
ดูท่ากูจะกันไม่อยู่ด้วย
มันกลับเลยก็ได้
รีบรีบเอารีบไปด้วย
ได้ กลับเลยวับเลย
คือตีป้อมยังตีแรงเลยจินตอนเนี้ย ทำไมมันมีแต่ตัวพุ่งไปพุ่งมาแล้วกูจะยิง skill ยังไงเนี่ย
ไปตัวกูก็วิ่งเข้า
โอ้
ไอ้ทีก็วิ่งเข้าไปตีไม่ได้ โอ้โหเมื่อกี้ damage อะ
พี่ครับ
คือ
โอ้ คุย
ตายเพื่อน
มันตีแรงกูกัน
อีกนิดนึงก็คือแบบจิน one shot ละ
เฮียกูเกิดนะแต่เฮียกูเข้าไปไม่ได้ตัวมันสู้ไม่ได้